เรื่องเล่านิทานก่อนนอน วันหนึ่งในที่ทำงานในเวลาเช้าที่ชาย หนุ่มเดินออกมาจากที่บ้านฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะเข้าไปทำงานช่วยล้างจานที่ร้านวันนั้นพอดีระหว่างเดินมานั้นสาวคนหนึ่งได้เดินเข้ามาทักเขาแล้วบอกว่าพี่ กี่โมงกี่ยามแล้วทำไมไม่มาช่วยทำงานให้เร็วกว่านี้จะได้ไหมยังไม่รีบมาอีกต้องให้ไปตามถึงที่เลยไหมชายคนนั้น ตอบกลับไปว่าแหมวันนี้เป็นออะไรก็กำลังจะไปที่ร้านแล้วไงลูกค้ายังไม่ค่อยมากเลยบ่นอีกแล้วเป็นอะไรมากไหมแล้วเดินมาทำท่าเอามือมาชี้ที่แก้มของเขาแล้วเดินไปหาสาวคนนั้นที่กำลังยืนบ่นเขาอยู่พอสาวคนนั้นเห็น ชายที่เดินมาแล้วเอามือไปชี้ที่แก้มเพื่อบอกอะไรบางอย่างนั้นสาวคนนั้นเห็นแล้วทำท่าอายอายแล้วหันมาบอกว่าทำอะไรก็รีบรีบเร็วเดี๋ยวคนเห็นชายคนนั้นได้ยินรีบเดินมาอย่างรวดเร็วแล้วสาว นั้นก็พูดว่าหมดเวลาแล้วสาวคนนั้นบอกไปว่ามาแล้วทำงานเลยเห็นไหมมีจานชามอยู่รีบเลยแต่แล้วชายคนนั้นก็บอกว่านี่นี่พลางเอามือชี้ที่แก้มเหมือนเดิมสาวคนนั้นรีบบอกว่ามีอะไรมีอะไรติด ที่หน้าหรือมีอะไรติดเหรอตรงไหนจะได้เช็ดออกหรือมีอะไรติดอยู่อย่าบอกนะว่ามีอะไรเป็นคราบขาวขาวติดอยู่ แล้วบอกว่าหรือจะเอาออกไม่หมดพอได้ยินเขาบอกอย่างนั้นเลยทำให้ชายคนนั้นนิ่งไปสักพักแล้วก็บอกรีบทำงาน ตรงนี้อย่าไปไหนนะเดี๋ยวมาสาวคนนั้นบอกแล้วเดินไปทำงานต่อในร้านและ เวลาไม่นานช่วงนั้นลูกค้าเริ่มทยอยเข้าร้านและถึงช่วงบ่ายสาวคนนั้นก็ว่างจากงานที่เขาทำและออกมาเจอกับชายคนนั้นแล้วบอกว่าเหนื่อยและมองไปที่ชายคนนั้นเมื่อมองมาก็เห็นชายคนนั้นกำลัง มองเขาอยู่สาวคนนั้นก็เลยเอ่ยปากบอกว่ามองทำไมอยากมีเรื่องเหรอเดี๋ยวชกเลยเอาไหมว่างอยู่อย่างนี้เป็นไงไม่กล้า ละสิฝ่ายชายนั้นก็ไม่เท่ามองหน้าแล้วทำหน้ากวนๆใส่สาวคนนั้นอีกจนสาวเริ่มโมโหมองแล้วไม่พูดอะไรเดี๋ยวชกให้ลูกไม่ได้เลยแล้วสาวคนนั้นก็หัวเราะออกมาเป็นไงกลัวละสิเป็นไงอย่างนี้นะ หนูว่าต่อยไม่ถึงยกก็ต่อยต่อไม่ได้แล้วมั้งยังไงก็สู้หนูไม่ได้หรอกหนูต่อให้ก่อนก็ได้จะชกแบบโบราณหรือสมัย ใหม่ก็ได้จะใส่นวมหรือไม่ใส่หนูน่ะรับได้อยู่แล้วว่าแต่พี่จะมีปัญญาชกได้ไหมแล้วสาวคนนั้นก็หัวเราออกมาอีกเอาอย่างนี้ดูว่าคงไม่เท่าไหร่ไหนลอง โชว์สเต็ปให้ดูก่อนว่าท่าทางพอได้ไหมลองทำให้ดูหน่อยและยังไม่ทันขาดคำชายคนนั้นก็บอกสวนมาทันทีอ้าวพูด แบบนี้เหรอเอาจริงเหรอแล้วสาวคนนั้นบอกต่อไปอีกว่าแต่ถ้าพี่จะชกหนูจริงๆพี่ต้องรับผิดชอบด้วยนะถ้าหนูเกิดเป็นอะไรขึ้นมาพาไปหาหมอด้วยนะ เพราะถ้าพี่จะเอาจริงแค่ชกหนูถากถากที่จมูกหนูคงมีเลือดออกซิบซิบแล้วเชื่อหนูไหมถ้าอยากก็เอาเลยสิไม่ได้ท้านะ แต่พี่คงไม่กล้าหรอกหรือพี่กลัวคนของพี่จะรู้ที่พี่จะชกกับหนูไม่ทันสิ้นเสียงสาวคนนั้นชายคนนั้นก็เดินนอเข้ามารีบดึงแขนสาวคนนั้นไปที่บ้านของเขาแต่ว่าระหว่างนั้นสาวคนนั้นก็บอกว่าพี่ๆเดี๋ยวก่อนพี่รู้เหรอว่าหนูพูดอะไรเดี๋ยวก่อนพี่หนูต้องทำงานยังไม่เลิกงานเลย หนูยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมเลยแล้วก็สอทบัดมือออกจากชายคนนั้นแล้วรีบวิ่งเข้ามาที่ร้านแล้วบอกว่าถ้าพร้อม แล้วจะบอกรอไว้เลยไม่ได้ท้านะหนูเอาจริงว่าแล้วชายหนุ่มก็เดินกลับมาที่ร้าน และทำงานแต่ในวันนั้นเขาก็คิดในสิ่งที่เขาได้ยินแต่ด้วยความที่เขาอาจแปลกเขาคิดว่าถ้าเขาพาสาวมาที่สนาม ส่วนตัวในบ้านของเขาวันนั้นเขาคงจะบอกให้รู้ว่าเขาชกแบบเดิมๆหรือสากลก็ได้จะสวมนวมหรือไม่สวมนวมก็ได้หรือจะใส่นวมชกแล้วถอดนวมออกแล้วชกต่อก็ได้ในยกแรกเขาคงต้องดูเชิงก่อนตามสเต็ปของเขาในช่วงแรกเขา ต้องเข้าบุกก่อนด้วยลีลาการชกแบบหมัดตรงเข้าไปเป็นจังหวะสลับหมัดเสยทั้งซ้ายและขวาสลับกันไปชกแบบว่า เอาให้ฝ่ายตรงข้ามรัดรัดและป้องกันไม่ทันเลยทั้งหมัดตรงหมัดแยบซ้ายแยบขวาหมัดฮุกที่รุนแรงและคอยใส่หมัดตรงรัวๆที่ลำตัวเอาให้พูดไม่ออกเลย แต่เขาคิดว่าในระหว่างนั้นถ้าเขาเปิดช่วงที่เขากำลังดึงหมัดเขาออกเพื่อที่จะสวนหมัดออกไปอีกกลัวว่าถ้าปล่อยหมัดเข้าไปแล้วเหงือกที่ออกมาจากตัว คู่ต่อสู้มากเกินไปจะทำให้เขาออกหมัด ที่เร็วแต่อาจจะเสียการทรงตัวของหมัด ที่ออกไปนั้นทำให้คู่ต่อสู้เข้าประชิดได้ เขาคงแย่แต่ไม่เป็นไรในระหว่างที่เขา กำลังออกหมัดใส่ไปที่ลำตัวคู่ต่อสู้นั้น ด้วยหมัดตรงทั้งเบาทั้งหนักสลับกันไปมาอย่างมีจังหวะและการเข้าประชิดตัว ด้วยการออกหมัดเร็วสลับกับหมัดตรงที่สาวหมัดออกมาแล้วส่งหมัดเข้าไปอย่าง เร็วทั้งหมัดสั้นและการออกหมัดยาวและการใช้หมัดฮุกเข้าไปแบบเต็มแรงเพื่อที่จะไม่ให้คู่ต่อสู้ตั้งหลักได้และพอออกหมัดอย่างเป็นชั้นเชิงทั้งสั้นทั้งยาวและเร็วสลับกลับไปมานั้นคงทำให้คู่ต่อสู้ถอยร่นออกไปจนถึงขอบสนามได้แน่ นอนแต่เขาคิดว่าเขาคงต้องเร่งจังหวะในการออกหมัดอีกเพื่อที่จะได้ชัยไปก่อนในการรุกครั้งนี้แต่ถึงอย่างไรในการรุกนั้นที่ถึงขอบเวทีเขาต้องคอยออกหมัดเข้าไปแบบมีจังหวะพร้อมกับการเด้งออกจากมุมของขอบสนามเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ได้ตั้งตัวเลยแต่เขารู้ดียังไงเขาไม่สามารถที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้เลยเพราะเขาเกลัวว่าเวลาเกิดการออก หมัดและแรงส่งน้อยเกินไปจนคู่ต่อสู้ตั้งหลักได้แล้วเกิดเข้าประชิดที่ตัวของเราแล้วออกหมัดรัวๆแบบไม่ยั้งเราคงโดนเขาต่อยจนแตกก่อนแน่แน่จริงไหมการ ต่อสู้ที่อีกฝ่ายมีอาวุธลับที่น่ากลัวจะทำเอาเราหมดสภาพชกต่อไม่ได้อีกในยกต่อต่อไปเป็นแน่แท้ ผู้แต่ง นาย Chanon Chueaicham ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ แปด สี่ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์